ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจาน เจ NBA เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมครับบาสเกตบอล NBA สหรัฐอเมริกาเช้าวันอาทิตย์ครับ ลงสนามทั้งหมด เจ็ด คู่ครับ และ สาม คู่เช่นเคยหยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ NBA ครับ คู่แรก Orlando Magic ดวลกับราชัน Sacramento King ตอนตีสี่ ส่วนคู่ที่สองหมีดูเมมฟิสกริซลี่ครับ เจ็ดโมงเช้าดวลกับ แอล เอ Lakers ครับและคู่ที่สามชิคาโกบูลครับเล่นในบ้านยูไนเต็ดเซ็นเตอร์ดวลกับม้าศึกดัลลัสแมฟเวริก โดยคู่แรกออร์แลนโดเมจิกครับก็วันนี้เล่นในสนามของตัวเองครับดวลกับราชัน Sacramento คิงครับและที่เป็นไปได้ฝั่งเจ้าบ้านจะมีโครีโจเซฟเคนทาเวียสคาเวลโป๊ปแฟรงค์วากเนอร์เปาโลแบนเคโรและเวนเดลคาร์เทอร์จูเนียร์ครับ ส่วนทีมเยือนครับ Sacramento คิงครับจอมราชันนำโดยเคียนเอลลิสแซกลาวีนเดมาเดโรซานครับคีแกนเมเร่แล้วก็โดมันตัสซาโบนิส โดยออร์แลนโดเมจิกห้าเกมหลังสุดชนะสามแพ้สองส่วน Sacramento คิงห้าเกมหลังสุดชนะได้แค่เกมล่าสุดเท่านั้นครับ ตัวเจ็บของเมจิกมีโคแอนโทนีครับต้องเช็ควันต่อวันส่วน Sacramento คิงก็จะมีเจคราลาเวียลงไม่ได้แน่นอนครับแต่ก็เป็นผู้เล่นชุดสองครับ เทียบฟอร์มกันแล้วคู่นี้ถือว่าสูสีมากครับออร์แลนโดเมจิกเป็นทีมที่เล่นในบ้านดีก็จริงครับแต่ช่วงหลังก็เอาแน่เอานอนไม่ได้ครับส่วนรายชื่อของคิงครับก็ต้องบอกว่าไม่เป็นรองเมจิกครับผู้เล่นดังกว่าแล้วก็มีฝีมือกว่าภาพรวมผมว่าคิงวันนี้เกมสำคัญน่าจะบุกมาปราบได้ ส่วนคู่ที่สองครับหมีดูเมมฟิสกริซลี่ดวลกับทางด้านยอดทีมในตำนาน แอล เอ Lakers โดยเจ้าบ้านวันนี้มีข่าวดีจาโมแรนลงสนามตัวจริงครับร่วมกับเดสมอนด์เบนไอ้กัมปูครับเจเลนเวลส์ซานติอาดามาและเจเรนแจ็กสันจูเนียร์บัญชาการเกมรับ ส่วน แอล เอ Lakers ครับนำโดยมหาเทพสองคนลูก้าดอนชิกกับเลบอนเจมส์เสริมด้วยชูตติ้งการ์ดตัวเก่งออสตินรีฟโดเรียงเฟนนี่สมิธครับ แล้วก็ยังได้ทางด้านแจ็กสันเฮเป็นเซนเตอร์เหมือนเดิมครับผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมไม่ดีทั้งคู่ครับ มีดูเมมฟิสครับช่วงหลังก็ไม่ค่อยดุครับห้าเกมหลังชนะได้แค่เกมเดียวเช่นเดียวกับ แอล เอ Lakers ครับและสถิติในซีซั่นนี้ของทั้งสองทีมครับอยู่อันดับติดกันเลยครับเลเกอร์สรั้งอันดับสี่ส่วนเมมฟิสรั้งอันดับห้าสถิติชนะสี่สิบสี่แพ้ยี่สิบเก้าเกมครับเพราะฉะนั้นเกมนี้ครับใครชนะได้ก็ถือว่ามีลุ้นที่จะเป็นที่สี่ครับ วันนี้ครับผมก็ยังเชื่อความเก๋าของเลบอนครับน่าจะบุกมาสู้ได้แพ้คงไม่เกินสองแต้มดีไม่ดีบุกมาชนะเมมฟิสในเกมนี้ ส่วนชิคาโกบูครับทีมกำลังอยู่ในกระแสดวลกับมาศึกดัลลัสแมฟริกในคู่นี้ครับ โดยชิคาโกบูครับนำโดยมหาเทพ สอง คนอย่างโจสกิดดี้กับโคบี้ไวท์เสริมด้วยเควินเฮอร์เดอร์มัตเทียสบูเซลิสและเซนเตอร์ยังได้ยอดเซนเตอร์อย่างนิโคลาวูเซวิชยืนประจำการ บัญชาเกมรับครับ วันนี้จะได้ดวลกับดัลลัสแมฟริกครับนำโดยมหาเทพ เอ ดี ผอโรงพยาบาลอย่างแอนโทนีเดวิส สเปนเซอร์ดินวิดดี้ครับพี่จืดเครทอมสันพีเจวอชิงตันและคายโจนส์ครับเป็นเซนเตอร์ดาวรุ่งครับเล่นร่วมกับทางด้าน เอ ดี ในวันนี้ ห้า เกมหลังสุดบูแพ้แค่เกมเดียวครับ ส่วนดัลลัสแมฟริกชนะ สาม แพ้ สอง บูรั้งอันดับ เก้า ในสายตะวันออก ส่วนดัลลัสแมฟริกเป็นอันดับ สิบ ในสายตะวันตกครับ ก็กำลังลุ้นอย่างเต็มที่ที่จะไปพื้นที่เพลย์อินให้ได้ครับ วันนี้เชื่อมั่นในตัว เอ ดี คนเดียวเท่านั้นครับ คิดว่าน่าจะบุกมาสู้กับชิคาโกบูได้ ถ้าแพ้คงไม่เกิน สาม แต้มครับ แต่ผมมองว่าในวันนี้ครับ เอ ดี น่าจะมีลุ้นบุกมาถึงชนะได้ด้วยซ้ำยืนฝั่งดัลลัสมาศึกครับ ทีมนอกสายตาครับ สามสิบ มีนาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้ออร์แลนโดเมจิกดวลกับคิงผมให้คิงครับ ส่วนคู่ที่ สอง ลุงเจมส์คงไม่ขายเกม สอง เกมติดวันนี้ยังเลือกเลบอนอีก หนึ่ง เกมครับดัลลัสแมฟริกน่าจะบุกมาสู้กับบูทีมในกระแสได้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ แอท เอ็น บี เอ สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ